สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Brainy Talk Podcast Podcast ที่จะชวนคุณมาสำรวจสมองและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ผ่านวิทยาศาสตร์ที่ไม่เครียด ผม ตะวัน อยู่กับคุณเช่นเคยครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาชวนคุยเรื่องที่หลายๆคนรวมถึงตัวผมเองเนี่ยที่เคยประสบพบเจอมา นั่นก็คืออาการนอนไม่หลับนั่นเองครับ แต่พอไออาการนอนไม่หลับเนี่ยมันมาอยู่ในรายการของเรา มันจะไม่ใช่อาการนอนไม่หลับธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน ที่มาของเรื่องราวนี้ครับก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมค่อนข้างงานเยอะมากเลย แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็คือพอเริ่มปิดไฟเข้านอนหัวถึงหมอนละ ความคิดหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องงานที่ทำระหว่างวัน หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราทำ บางทีเนี่ยก็จะมีเรื่องราวในอดีตเรื่องน่าอายต่างๆเนี่ยแล่นเข้ามาในหัวเต็มไปหมดเลยครับ หรือว่าบางทีเนี่ยก็จะเป็นพวกงานที่จะต้องทำในวันพรุ่งนี้ การวางแผนในสัปดาห์หน้า หรือบางครั้งหนักๆเลยเนี่ยก็คิดถึงเมนูอาหารที่อยากจะทำในวันพรุ่งนี้ คิดถึงวัตถุดิบในตู้เย็น บางทีนี่เห็นภาพเป็นฉากๆเลยว่าต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่มบ้าง ต้องหั่น ต้องเตรียม ต้องทำอะไรบ้าง เรียกว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆเลยครับ แต่ก็ทำให้ผมเกิดปัญหาได้เหมือนกัน แล้วมันก็ทำให้ผมคิดว่า เออ ถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียแบบนี้ตอนกลางวันน่ะ มันน่าจะดีนะ แล้วทำไมไอเดียดีๆเนี่ยมันถึงชอบมาตอนก่อนนอนกันนะ เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุต้นตอสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ทำให้เราเนี่ยหัวแล่นตอนกลางคืน แล้วมาดูกันว่าเราเนี่ยสามารถแก้ไขหรือว่าใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงบ้าง การที่เรานอนไม่หลับเนี่ยครับ มันเกิดจากการที่สมองของเราเนี่ยเปิดการทำงานระบบระบบหนึ่งที่ชื่อว่า Default Mode Network หรือว่าผมจะเรียกว่า DMN นะครับ DMN เนาะ มันคือระบบในสมองที่เปิดใช้งานเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้โฟกัสกับอะไรโดยตรง อย่างเช่นเรากำลังอาบน้ำเรากำลังเหม่อลอย หรือว่าตอนกำลังจะนอนนั่นเอง มันคือระบบที่เปิดขึ้นเมื่อเราหยุดตอบสนองกับโลกภายนอกครับ สมองเราเนี่ยจะหันมาประมวลผลกับความคิดหรือว่าสิ่งที่อยู่ภายในของเรามากขึ้น แล้วก็เอิดก็อาจจะเกิดการปิ๊งไอเดียใหม่ๆนั่นเอง ถ้าให้พูดให้เห็นภาพนะครับ มันคือการที่สมองเราเนี่ยคิด แต่ว่าตัวเราร่างกายของเราเนี่ยกำลังผ่อนคลายกำลังรีแลกซ์นั่นเองครับ ดังนั้นช่วงเวลาก่อนนอนเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ perfect เลย ที่มันแทบจะสงบสุขที่สุดของวันวันหนึ่งที่จะเป็นไปได้ ไม่มีทั้ง notification ไม่มีคนเรียก ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียง จึงเป็นจุดที่เหมาะสมมากๆครับสำหรับ DMN ที่จะทำงาน เพราะว่ามันไม่ต้องไปแข่งกับระบบอื่นๆ ที่สมองใช้กันใช้ในการทำงาน อย่างเช่นการมอง การฟัง การพูดคุย หรือว่าการตอบสนองต่างๆครับ จากงานวิจัยของดอกเตอร์เบนชอฟตี้เนี่ย แล้วก็ทีมของเขาจากมหาวิทยาลัยยูทาห์ครับ พบว่า DMN เนี่ยมีบทบาทต่อความคิดสร้างสรรค์โดยตรง โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า Divergent Thinking ครับ หรือว่าการคิดนอกกรอบนั่นเอง อีกงานวิจัยหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบมากๆเลยมาจากฝั่งของ เอ็ม ไอ ที ครับ โดยที่จะเป็นสาขาของ Neuroscience Neuroscience เขาพบว่าช่วงก่อนนอนหรือว่าเรียกว่า Hypnagogia เนี่ยกึ่งหลับกึ่งตื่นหรือว่ากำลังสะลึมสะลือครับ เป็นช่วงที่สมองเราเนี่ยสามารถปิ๊งไอเดียได้ แม้ว่าจะหลับไปแค่ไม่กี่วินาทีหรือว่าแค่เข้าใกล้การนอนหลับเท่านั้น สมองเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วก็เริ่มเชื่อมโยงไอเดีย บางคนเนี่ยถึงกับเกิดการที่เรียกว่า Dream Incubation ครับ หรือว่าการที่เราฝันแล้วได้ไอเดียนั่นเอง ในทางจิตวิทยาครับ ก็มีคำเรียกเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้เหมือนกัน เรียกว่า incubation effect ครับ ก็คือการที่เราเนี่ยปล่อยให้สมองหยุดคิดเรื่องตรงหน้า แล้วไปทำอย่างอื่นก่อน พอถึงเวลาเนี่ยสมองก็อาจจะโยนคำตอบของงานนั้นมาให้เราเอง ถ้าพูดให้เห็นภาพนะครับ ก็เหมือนกับการที่เรากำลังนั่งทำงานในโน้ตบุ๊ก เราเปิดแอปฟังเพลงแอป Spotify ฟังเพลงไว้ข้างหลัง แล้วเราก็นั่งพิมพ์งานอยู่ในอาจจะเป็น Google Sheet นี่แหละครับ ก็คือสมองเราเนี่ยก็เหมือนกับแอป Spotify นั่นเอง ที่มันก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆ แต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือน Google Sheet ที่เรากำลังนั่งพิมพ์งานอยู่นั่นเอง ก็คือเราจะเห็นเราจะรู้สึกถึงมันครับ เหมือนกับศิลปินหรือว่าครีเอทีฟหลายๆท่านเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เวลานั่งหน้าคอมทั้งวัน หาไอเดียหา reference เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่ดีที่สุดออกมา แต่พอเราหยุด เราเดินไปจิบกาแฟ หรือว่ากำลังนั่งพักกินขนมเนี่ย อยู่ดีๆ ไอเดียก็พุ่งเข้ามาหาเราเฉยเลย นี่แหละครับ สิ่งที่เรียกว่า Default Mode Network แล้วเราจะทำยังไงให้ใช้ไอ้เจ้า DMN เนี่ย หรือว่า Default Mode Network เนี่ย อย่างมีประสิทธิ อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประโยชน์ล่ะ ง่ายๆเลยครับ คือเราอาจจะต้องผ่อนคลายบ้าง ไม่เครียด ไม่เครียดจนเกินไป เวลาที่เราต้องหาไอเดียใหม่ๆเนี่ย ไม่ต้องกลัวเรื่องความคิดฟุ้งนะครับ เพราะว่าความคิดที่มันดูฟุ้งๆ ดู ดูมันไม่ค่อยเป็นระเบียบเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราเขียนไอเดียของเรามาโยนวางบนโต๊ะ แล้วถ้าเวลาผ่านไปเราใช้เวลาค่อยๆพิจารณาหรือว่าเดินผ่านความคิดเหล่านั้นเนี่ย มันอาจจะเชื่อมกันเป็นไอเดียใหม่ๆก็ได้ครับ อีกแบบนึงเนี่ยสำหรับผู้ฟังละกัน ที่เริ่มรู้สึกว่าการที่หัวเราแล่นตอนก่อนนอนเนี่ยมันเริ่มเป็นปัญหานะครับ มีวิธีหนึ่งที่เรียกว่าคลาสสิกมากๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินมาแล้วก็คือ ลองงดการเล่นมือถือ iPad เนี่ยตอนก่อนนอนดูสักครึ่งชั่วโมงครับ อ่า มันมีเหตุผล support ทางวิทยาศาสตร์อยู่ ก็คือมือถือเนี่ยครับ มันไปกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า Task Positive Network หรือว่า ที พี เอ็น เนาะ ไอ้เจ้า ที พี เอ็น เนี่ยมันคือขั้วตรงข้ามของ DMN หรือว่า Default Mode Network ครับ คือมันคือฟังก์ชันในสมองเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึก active มันทำให้เรารู้สึกว่าเราโฟกัสมากขึ้น แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ ถ้าเล่นโทรศัพท์เนี่ยมันก็คือการที่เราอ่านโพสต์ กดไลค์ อ่านข่าว โดยเจ้า ที พี เอ็น เนี่ยมันก็ทำให้เราตื่นตัว แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยที่เกิดจากการเล่นมือถือก็คือมือถือเนี่ยมันทำให้ความสนใจของเราเนี่ยมันกระโดดไปมาบ่อยครับ อย่างที่ผมบอกว่า DMN กับ ที พี เอ็น เนี่ยมันตรงข้ามกันเนาะ แล้วก็ไอ้ DMN เนี่ยเขาตัวเขาเองเนี่ยต้องการความต่อเนื่องในการที่เราเหม่อลอยหรือว่าล่องลอยครับ แต่ว่ามือถือเนี่ยมันทำให้สมองของเราเนี่ยข้ามไปข้ามมาทุกๆห้าวินาทีเลย คิดสภาพตอนที่เรากำลังไถฟีด TikTok หรือว่า Facebook สมองจึงไม่มีโอกาสที่จะเหม่อเงียบๆอะครับแบบที่ DMN ต้องการ มันทำให้เราก็นอนหลับยากขึ้นนั่นเองเนาะ และอีกเรื่องนึงเนี่ยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเกี่ยวกับผลกระทบของการเล่นมือถือตอนก่อนนอนเนี่ยก็คือการที่แสงจากหน้าจอครับมันรบกวนฮอร์โมนที่เรียกว่าเมลาโทนิน ไอ้เจ้าเมลาโทนินเนี่ยมันช่วยให้สมองหรือว่าร่างกายเนี่ยเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายครับ และเป็นฉากหลังเนี่ยที่ทำให้ DMN เนี่ยทำงานได้ดีขึ้น แต่ว่าแสงจากมือถือเนี่ยมันจะหลอกเราว่าตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นกลางวันอยู่นะทำให้สมองมันยังอยู่ในโหมด Active หรือว่ามัน ที พี เอ็น เนี่ยมันกำลังทำงานครับทำให้เรานอนไม่หลับนั่นเอง ถ้าจะให้พูดให้มันง่ายกว่านี้อีกเนี่ยก็คือ DMN เนี่ยครับมันเหมือนกับห้องสมุดที่เงียบแล้วก็เต็มไปด้วยหนังสือ แต่ไอ้เจ้ามือถือหรือว่า distraction อื่นๆเนี่ย มันคือลำโพงที่เปิดเพลง dance อะเพลง อี ดี เอ็ม อะที่ทำให้เราอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องครับ อีกแบบนึงเลยเนี่ยก็คือถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนที่นอนหลับยากมากจริงๆแล้วมีการปิ๊งไอเดียตอนก่อนนอนบ่อยๆ ผมแนะนำนี่เลยครับสมุดจดกับปากกาไว้ข้างเตียง ถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียอะไรเนี่ยการเขียนการระบายมันออกมาเป็นรูปแบบที่เป็น physical เนี่ยมันจะทำให้เราเอาความคิดที่มันอยู่ในสมองเราออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้มากขึ้น ทำให้เราทั้งสบายใจแล้วก็มีไอเดียเก็บไว้เผื่อในอนาคตเราอาจจะได้ใช้ครับและทำให้เรานอนหลับได้อย่างสบายมากขึ้นแน่นอน โดยสรุปนะครับ เราอาจจะไม่ได้คิดมากเพราะว่าเราเป็นคนนอนหลับยาก แต่เราอาจจะเครียดเกินไประหว่างวันหรือว่าเราพยายามใช้ความคิดมากเกินไป จนไอเดียเนี่ยมันอัดแน่นแล้วมันดันมาล้นทะลักตอนกลางคืนก่อนนอนครับจากการที่ Default Mode Network เนี่ยกำลังทำงานแบบเงียบๆเพื่อช่วยให้คุณผู้ฟังหรือว่าผมเองเนี่ยเชื่อมโยงสิ่งที่สะสมแล้วก็เรียกว่าคั่งค้างในใจอยู่ในใจอยู่ในใจเนี่ยมาทั้งวันเลย โดยเฉพาะงานสายครีเอทีฟครับงานสายความคิดสร้างสรรค์ มันไม่ได้เกิดมาจากการนั่งหน้าจอแต่ว่ามันมักจะเกิดมาจากการที่ตอนที่เราเนี่ยเลิกบังคับให้มันต้องเกิดนั่นแหละ และนี่ก็คือ Brainy Talk Podcast ในตอนนี้ครับ ขอบคุณที่ฟังกันจนถึงนาทีที่สมองของคุณเนี่ยกำลังปิ๊งไอเดียอะไรอยู่แล้วก็ได้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนที่นอนและคิดเยอะแบบคุณ แล้วเจอกันในตอนหน้ากับเรื่องของสมองแบบฉลาดฉลาดที่เล่าให้ฟังเหมือนเพื่อนเล่า สวัสดีครับ